เรากดคลิกนะครับที่ตัว Build Visual อยู่แล้ว ผมขอเป็น Pie Chart ละกัน ก็กดคลิกที่ Pie Chart เลย ตัวฟิลเตอร์ยังไม่ได้ใช้ก็กดปิดไปก่อน โอเค หลังจากนั้นนะครับ ตอนนี้เราเลือกใช้เป็นตัว Pie Chart นะครับ เราก็ทำการใช้งานได้เลย ในนี้เราจะเอาตัวของแบรนด์แล้วกันนะครับ ผมแตกตัวชีตนี้ตัวแบรนด์ แบรนด์ก็คือตัวของชื่อ product brand ผมทำการกดคลิกนะครับ แล้วก็ลากตัว product brand นะครับ มาทำการใส่นะครับที่ตัว legend นะครับ ผมลากไปปล่อย legend เลยเนาะปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ อีกอันนึงครับ ผมจะเอาตัว price ตรงนี้เนาะไปใส่ที่ values นะครับ จะได้ออกมาเป็น sum of price นะเรียบร้อยเสร็จแล้วครับ อันนี้เราได้ตัวของ pie chart จากการทำความสะอาดข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวิร์กช็อปที่เราเรียนรู้ในเรื่องของ Power BI Cleaning หรือว่าการทำความสะอาดข้อมูลนั่นเองนะครับ